โอเคครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของซีนอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้อยู่ที่โอซาก้าอยู่กับเอ็มนะครับ พี่ต๋องแล้วก็พี่ปั๊ม
สวัสดีครับ
มาเดี๋ยวเราวันนี้จะทำกิจกรรมไปแข่งทามิย่ากัน แล้วก็ วันนี้แผนก็ อันนี้กำลัง
ลาเซอร์
อะไรนะ
เป็นร้านลาเซอร์
ไปร้านลาเซอร์ ก็เดี๋ยวไปเก็บของอะไรที่ที่พักก่อนนะ เดี๋ยวพาไปดูที่พักแล้วก็ไปดูร้านลาเซอร์ด้วย นะ แล้วก็อันนี้คือผู้ร่วมชะตากรรมของเรา คนที่รวมตัวทั้งหมดเนี่ยอยู่ในนี้หมดละ
รวมตัวคนหัวอ่อน
รวมตัวคนหัวอ่อน
<laughs> จิตอ่อนอะก็คือ เอ้ยไปป่ะไปป่ะไปไปไปเรียบร้อย ตัดภาพมาอีกทีหนึ่งอยู่บนรถละอืมโอเคก็เดี๋ยว ไปทำอะไรกันมาบ้างก็ เดี๋ยวดูในคลิปนี้เลยครับ
ไม่ได้แล้ว แล้วไง
ครับก็อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นที่พักของเรานะ พี่ปั๊มกำลังสะเดอกกรอยู่ ใช้วิชาโจร
มันจะมีกุญแจอยู่ข้างในเว้ย มันเปิดไงก่อนตอนนี้ เดี๋ยวดูเลขถูกยัง มาถือ ว่าถูกหลังหรือเปล่าไอ้สัตว์ โดนจับนะมึง
เดินรวบ
ยาวเลยนะ
สี่หนุ่ม
สี่หนุ่มไทยงัดบ้าน
อะไรวะ ทริป ทริปจบเร็วจัง
โอซาก้า
เฮ้ยมันต้องเปิด ยังไงวะ ถูกว่ามันถูกมั้งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เอ้หรือหลังอื่นก็หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า หลังอื่นไม่ได้ที่อะไรบาง
ดูก่อนดูก่อนดูก่อนนะ
ให้ให้ให้เนี่ยมันเป็นฝา
ใช่ใช่
ตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าบ้านที่เรา สะเดาะกร ใช้บ้านที่เราเช่าหรือเปล่า เฮ้ยหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าทุกหลัง จริง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าทุกหลัง
พี่ก็เนี่ย
จริง อันนี้ก็หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
ไหนเอาดี
เอาจะเอาไปดูหลังนู้นไปดู หาว่ากูโม้
เฮ้ยมันมันมีหน้าตาบ้านอยู่อ่ะ
ๆเออว่ะเฮีย
นี่ก็หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
เฮ้ยอันนี้แหละ
ใช่ไหม
อุ้ยอันนี้อันนี้จริง
ไม่แต่อันเนี้ยมันดูแบบเออ
อันนี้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 
อ่ะอ่ะอ่ะ พาหลอนเลย
หนึ่งสองศูนย์แปดหมายเลขกองประตู
ศูนย์
เจออีกรหัสวะ
แปด เอา
ฮะเลื่อนอันนั้น
จบ โอเค
โอ้
อันนี้คืออะไร ไอ้ยี่ตัวหลอกตัว
อันนั้น
มานั้นตัวหลอก
หลอก
แม่แม่งหลอกไอ้สัส
เออ สิบห้านาทีนั้นคืออะไร
โอเค
โอเค
กูก็คิดว่าออด
โอเค
ครับ
โอเคครับโอเค
ไปเลย
ไปก่อนเลยเดี๋ยวตามเข้าไป
เอาเลย
เปิดเลย
เออไอ
จะได้รวบถูก
ก็เข้าบ้านได้ละ เดี๋ยวมาดูว่าข้างในเป็นยังไงนะก็
เอาบาปไปอะ
บ้านเช่าตกคืนละพันกว่าบาทเอง หารสี่คนก็ไม่แพงนะครับ แต่น่าจะสวยอยู่
เออจะ เออมาเนี่ย
สามห้อง
อ้าวอันนี้ก็นับเป็นห้องนอนแล้วเหรอ
เดี๋ยวผมนอน
ใช่
เออเดี๋ยวผมนอนนี้คนเดียวนะ
เฮ้ย
ที่นอนบนห้องอะไร
มีอยู่สามห้อง
เฮ้ยไปเอาของ
ของชิเกะอันหนึ่ง
เราจะขึ้นไปดูข้างบนก่อนไหม
ขึ้นไปจริงไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดสว่างสว่างแล้วเดี๋ยวมาดูห้องทีเดียว
อืม งั้นตอนเนี้ยได้เอาของออกก่อน
เอาของออกแล้วเดี๋ยวเตรียมไปร้านเลเซอร์ เอาของที่เอาทามิยาไป นะครับ
ห้าทีเอง
ห้านาทีก็เดี๋ยวกำลังไปรถไฟใช่ไหมแล้วไปร้านลาเซอร์ อากาศเป็นไงอากาศดีนะ
เย็นนะถือว่า
เออ
ถือว่าหนาวอ่ะ
<laughs> เอ้ยที่เขาบอกว่าแม่งร้อนแม่งร้อนแม่งร้อนจริง ร้อนแบบไม่โกหก
เคยคิดเคยคิดอยู่ ตอนหน้าหนาวว่าถ้าสมมุติ มันร้อนอ่ะ ไม่อยากมา
เป็นไงล่ะ ครับครับอาบายเดี๋ยวเจอกันโอซาก้า แม่ง ตัดมาอีกที มันมันร้อน ก็ประมาณไทยนะ
เออเหมือนที่อยู่ไทยใครอยากรู้ว่าร้อนแบบไหนก็เดินออกไปหน้าบ้านตอนเนี้ยแล้วก็
นั่นแหละ
เออนั่นแหละเท่ากัน
เหมือนที่ที่ พวกกูเจออยู่
เท่ากันเลย อยู่บ้านแค่แบบไป ประมาณ ยี่สิบเมตรอะยังต้องมอไซค์เลย ต่ำๆคือต้องมอไซค์อะ
<laughs> แต่นี่คือเดิน
แต่นี่แม่งต้องเดินอะ
เออ
ทำอะไรไม่ได้
แต่ร้อนจริงร้อนจริง เดินห้านาทีไปที่รถไฟ ยังไงครับ
เรียนนี่มั้ง
ฮะ ทางแม่งแปลกจัด
แปดร้อยเยน ของดี
อ่ะเจอที่ละ
ของดีเลย
อันนี้อยู่ไหนไม่รู้จริง
ชื่ออะไรนะเรา
ซูรุฮาชิซูรุฮาชิ station
ไม่ใช่
อ้าวอะไร
เวลาเซอร์มือ
ก็ลาเซอร์ไง
เขียนยังไง
นั่นแหละครับ ไปลองรถหน่อย เพราะว่ารถเพิ่งทำมาแล้วเราก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับรถเลย เพื่อที่จะได้ซ้อมวันเสาร์และวันอาทิตย์จะได้แบบ ไม่เหนื่อยมาก นะครับ ก็กำลังเดินไปที่ร้านกันอยู่ แต่ว่าตอนนี้หิวมากเลย แล้วก็ร้อนมากด้วย เรา อยากแวะอะไรกินสุดๆเลย ตอนนี้แบบ ร้อนไม่ไหว ไงบ้างพี่
ร้อนดีครับ
อากาศ <laughs> อย่างที่เขาว่า
<laughs>
ก็เป็นอันนี้ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนกรกฎานะเพราะเป็นแบบหน้าร้อน
ครับผม
ก็ชิเกะอะไรก็คนญี่ปุ่นอะไรก็บอกมาแล้วแหละว่ามันร้อนแต่ว่า
ว่ามันร้อน แต่ไม่คิดว่าจะร้อนขนาดนี้
แต่ว่ามัน <laughs> แต่ว่าแม่งร้อนจริงๆเออ อืม โอเค
ร้านไหนมีติ๊กต็อกอะมึงจอดหมดเลย
อืม
นี่เราจะมาไปไหนกันนะ
เข้าข้างในแล้วน่าจะ
ไปดูไปดู
บ่นร้อนตลอดทางบอกเลย
ว้า
อ่า
ว
ไอ้ช้อปปิ้งไม่ได้
นี่มีเซลล์อะไรด้วยนะ
ดูโบราณโบราณวะ
แต่ของอาจจะถูกไหม
เออ
ของอาจจะ
พี่ต่องไปไหนละ ไอ้หาร้าน
ไลฟ์สดอยู่ทางไปร้านเลย
อ๋อเหรอ ไอ้ส่วนที่ไทยก็มีปะ
ไม่แหละ
อ่ะเรียบร้อย
ร้อยตากแดด เดี๋ยวเราต้องไปหากินก่อน อืมเนี่ยร้านนี้ได้ นี่เอาฮา ตบมุกเหรอ
กล่องแตกว่าวะ อันนี้คือเราไม่รู้อะไรเลยนะตอนเนี้ย
ไม่รู้
ไม่รู้อะคือเดินเดิน
ตามป้ายเลย
เดินเซอร์เลย
ผมก็เดินตามป้ายอยากกินอะไรก็เข้า ในร้านนี้เดี๋ยว
เออร้านนี้ไหมดูดีร้านนี้ไหมพี่พี่ต๋อง
ได้ครับเอาเลยครับผม
โอเค
เอาเลยแล้วกัน
เหี้ยแล้วซื้อนี่มาด้วยเข้าไปกินไง
ก็ยังไม่ต้องกินก็ได้มั้ง
น่าใช่ ลองก่อน
現金をお支払いください。
อืม
อ่าคนละคนละสามสี่ตัวไป อ่ะ เดี๋ยวให้เอ็มแบบชิมนะเพราะว่าเมนูน่าจะเหมือนกัน
เข้ากระโต๊ะกระตุก
โอ้ร้อน เปิดค้างไว้เมื่อกี้
อืมอูมามิ อ่ะกินเนื้อกินเนื้อกินเนื้อ
เนื้อดูยังแบบแข็งๆหน่อย
อื
เป็นไงบ้างเอ็ม
มเค็ม
อารมณ์เบคอนปะ เออพอดูดูจากดูจาก texture มาแล้วเหมือนแบบอารมณ์เบคอนอ่ะ
เหมือนเบคอนเนื้อใช่ไหม
เออเหมือนอารมณ์เบคอน
อืม เป็นไงโอไหม
โอโอเค
โอ้โห
โอ้โห
โหไม่น่าสั่งเลยสั่ง
มาแล้ว ถึงร้านลาเซอร์แล้วนะครับ
เฮ้ยเขามีขายโครงแบบไอ้นี่ด้วยทำโชว์แล้วมั้งเนี่ยใช่ปะ
อ๋อเหรอ
ไปดูดิ
ทำแล้ว ขัดขัดท้องแล้วด้วย ฮัลโหล
โล
มาครับตอนนี้อยู่ร้านลาเซอร์แล้ว ก็มีพี่คนนี้ช่วยดำเนินการทุกอย่างเลย ก็เป็นร้านที่แบบ โอ้ชิลชิลเลย อยากให้มีร้านอย่างนี้ในไทยเหมือนกันนะ
กลัวเจ๊งดิเฮีย
<laughs>
มีนะที่ไทยก็เจ๊ง
ไม่เดี๋ยวเขาเก็บค่าเล่นไง เออ
มึงเก็บมึงเก็บได้กี่คนในเหี้ยวันหนึ่งวันละแปดคน
ก็มีแบบ มี X large มี part มา flexion เนี่ยคล้ายๆกัน จนถึง sub lane แล้วก็มี bunch strength แต่ bunch strength ไม่ค่อยตรงนะ อืม คล้ายๆ แล้วก็วนลงมา โอ้ก็ค่อนข้างสาก็สามารถพอจะซ้อมได้แหละ อืม เดี๋ยวเรามาลองดู วันนี้พี่เขาเลื่อนโต๊ะให้
ถ่ายทำควยเลย
ตาลอยเลยดิ ตาลอยกันเลยทีเดียวเชียว
เอ้ย
แต่ว่าแต่ก็ไม่ได้ยาก ไม่ได้ยากแบบ
พอจะ
อืม
ไกลไกด์มีไกด์แต่ว่ามันไม่ complete อะ
ใช่
ไม่มันสนามมันไม่เหมือนกันด้วยแหละ
ใช่พี่
ไม่เอาจริงอ่ะเอาจริงสนามมัน
ใช่ไหม
สนามมันเหี้ยด้วยไหมที่เนี่ย
ใช่
เออมันไม่ร้อย
เทปเทิร์ฟอะไรทุกอย่างแบบ
มาก
มันประมาณนึง
ไม่รู้ไอ้เลน
เอาจริงถ้า
ประมาณนึง
ไหนเนี่ยเลนไหนอ่ะ
ถ้าคน ถ้าคนไทย
อ่ะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะแต่แม่งร้อง
คนไทยมาเล่น
ขึ้นสูงมาก
ด่าร้านที่หมายหมด
<laughs>
ลองไปดูดิเทปทุกอย่างแบบไม่มีสนิทรางเกย
เออ
ทุกจุดไม่มีใครพูดไม่มีใครจับรางสักคน
อืม เออแก้ที่รถเอา
อืม
ใช่
ตลาด
<laughs> ก็ สู้ๆนะครับ หวังว่ามันจะดีในวันเสาร์ นะ
พอแล้วครับ
<laughs> เอ็มเป็นไงบ้าง
พอได้ครับถูๆได้ถ่าย
พอ อ๋อ พอได้ถ้าไม่จับกล้อง
วิ่งยี่สิบรันได้ห้ารัน
อ่าโอเค เข้ารอบแหละ <laughs> ก็เดี๋ยวน่าจะซ้อมอีกประมาณสักพักหนึ่งแหละ ดูแล้วน่าจะดึก ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอัปเดตนะ ครับก็เป็นไงบ้าง ซ้อมเสร็จแล้วก็
ดีครับถือว่า ง่ายนะ เละไป
ชนชนชนกำแพงง่ายมาก
เละเป็น กูบอกให้
<laughs> ใจเย็นนะ
จะดูรางเห็นสภาพรางแล้วมันแบบว่า
เป็นร่องแตะอะไม่ใช่
<laughs>
เอานิ้วหยอดเอานิ้วแหย่เข้าไปได้อะ
เออใช่
จริงแต่คนที่นี่นะเขา ไม่
ไม่โทษราง
ไม่โทษราง ไซส์เล็กก็ได้พี่
ไซเล็กครับ
เขาไม่โทษรางแบบว่ารางเป็นยังไงก็แล้วแต่เขาจะแก้ที่รถแค่นั้นน่ะง่ายๆเลย
ก็ ใช่อันเนี้ยจริงไม่มีไม่มีใครแบบ
ไม่มีใครพูดไม่มีใคร
ใครทักท้วงอะไรทั้งนั้นเลยใช่
อีดออดเมื่อกี้ผมหมดไปทั้งหมด เจ็ดพันหกร้อยเยน
ค่าอะไร
เอ่อมีมีค่าที่ติดเบรกอันนึงแล้วก็โลหนึ่งเพราะค่าเล่นมาสามพันห้า
อืม อืมแล้ว
สามพันแปดห้าสิบ
สามพันแปดห้าสิบก็ประมาณเจ็ดร้อยแต่จริงๆ
แปดสิบ
แปดร้อยห้าสิบบาท
ถ้า แปดร้อยห้าสิบบาท
เนี่ยถ้าที่ไทยแม่งที่ไทยแม่งเป็นอย่างนี้
ถ้าที่ไทยเก็บอย่างนี้นะ
โอ้แล้วเจ้าร้าน
ล้าง
ร้านแบบไม่ถ้าถ้าสมมติแบบทุกคนร้านเป็นอย่างนี้นะ คนเล่นน้อยเนี่ย
เหม่อไปแล้วอ่ะดูดิ ลอยแล้วอ่ะ
ฮะ
<laughs> เออนั่นแหละโอเคก็เดี๋ยว ว่าจะไปหาอะไรกินแล้วก็เดี๋ยว
เดี๋ยวพาไปดู
โอเค เดี๋ยวมันจะหนักไปกว่านี้โอเคบ๊ายบาย